Betafpv Meteor หก โดรนตัวจิ๋วที่สุดจากค่าย Beta FPV ตัวใหม่ อัปเกรดใหม่ เปลี่ยนแปลงใหม่ ตัวนี้เลยครับ บอกเลยว่าเด็ดตัวเล็กที่สุดเลย แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นครับ อยากให้เพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดรูปกระดิ่ง และกด all นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ FPVonly นะครับ โดยเฉพาะการกดติดตามนะครับผม และวันนี้นะครับเราจะมารีวิวเจ้าตัว Meteor เจ้าดาวตกตัวนี้จากค่าย Beta FPV เรามาดูกันครับว่าตัวนี้จะเด็ดจะเจ๋งยังไง ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ FPVonly นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเจ้า Meteor หกสิบห้า ครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นตัวโดรนจากค่าย Beta FPV นะครับ เจ้า Meteor ซึ่งเป็นหรือเรียกง่ายๆครับเจ้าตัวดาวตกนั่นเองนะครับผมผีพุ่งใต้อะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะขอเปิดกล่องเลยนะครับผมว่าเจ้าตัวขนาด หกสิบห้า ตัวนี้นะครับผมฮะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมโอเคนะครับสิ่งที่เขาให้มานะครับผมที่ชาร์จแบตเตอรี่ครับสาย ยู เอส บี นะครับผมซึ่งเอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่นะครับเป็น ยู เอส บี Type C ครับลำขนาด หกสิบห้า นะครับผมใช้ใบนะครับผม สามสิบเอ็ด นั่นเองนะครับผม สามสิบเอ็ดมิลลิเมตรครับให้ใบสำรองมา หนึ่ง อันครับไขควงครับการ์ดนะครับผมสำหรับ Beta FPV ครับให้แบตเตอรี่ สามร้อย มิลลิแอมป์นะครับผม หนึ่ง เอส มา สอง ก้อนนะครับผมกล่องเก็บสวยงามเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับเจ้า Meteor หกสิบห้า
เห็นไหมนะครับหลังจากที่เราได้เปิดกล่องแกะกล่องกันแล้วครับเจ้าตัว Meteor หกสิบห้า นะครับผมได้ให้อุปกรณ์มาพร้อมอยู่แล้วนะครับคราวนี้นะครับเราจะมาดูว่าเจ้าตัวนี้นะครับลักษณะทางกายภาพของเขานั้นเป็นอย่างไรกันบ้างไปชมกันเลยครับ
ครับเรามาดูนะครับสำหรับเจ้า Meteor หกสิบห้า ครับผมซึ่งตัวนี้นะครับเป็นตัวออกแบบมาใหม่ครับมาดูลักษณะทางกายภาพนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นเฟรมที่ออกแบบมาใหม่นะครับจาก Beta FPV นะครับบอกได้เลยครับว่าตัวนี้เป็นตัวที่เล็กที่สุดนะครับที่ทำมานะครับผมพลาสติกที่ใช้นะครับต่างจากตัวเก่านะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมเขาใช้สีเขียวนะครับในการเอามาเป็นแบบนะครับผมซึ่ง canopy นะครับเป็น canopy นะครับที่ไม่ใช่เหมือนเดิมนะครับผมเพราะเป็นพลาสติกแข็งนะครับผมเพราะนั้นจะมีความทนทานมากกว่าเดิมแน่นอนนะครับผมดูจากภายนอกนะครับหัวปลั๊กนะครับตัวนี้เขาใช้ บี ที สองจุดศูนย์ นะครับซึ่งเป็นปลั๊กเฉพาะนะครับของ Beta FPV ครับแต่ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าถ้าเกิดใครซื้อเนี่ยอยากไปใช้แบตแบบเดิมเนี่ยเรามีหัวเปลี่ยนจากทางร้านแถมให้นะครับเป็น พี เอช สองจุดศูนย์ นั่นเองนะครับผม canopy นะครับเป็น canopy ใหม่นะเพราะนั้นจะมีความหนาจากเดิมครับถ้าใครเห็นนะครับตรงนี้นะครับผมเห็นไหมครับจะหนากว่าเดิมครับเพราะฉะนั้นทำให้ตรงนี้นะครับหมดปัญหาครับเรื่อง canopy แตกร้าวนะครับจากเดิมนั่นเองนะครับเสานะครับเป็นเสาที่ให้มานะครับเป็นเสาหางหนูนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมครับก็คือมีตัวของท่อหดนะครับคุมไว้นั่นเองนะครับผมมอเตอร์ของเขานะครับเป็นมอเตอร์ ศูนย์แปดศูนย์สอง เอส อี นะครับผม หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย เค วี นะครับของ Beta FPV โดยเฉพาะเลยครับที่เสียบนะครับผมจะอยู่ด้านล่างนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้นะครับสามารถใช้งานแล้วก็เสียบง่ายไม่ต้องไปถอดอะไรทั้งสิ้นนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็จะมีป้าย คิว ซี Part มาอย่างทุกตัวเลยทีเดียวครับบอร์ดนะครับก็เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง ครับ หนึ่ง เอส นะครับ เอฟ สี่ นะครับตัวนี้เป็น FrSky ครับของ vtx เลยทีเดียวครับสำหรับบอร์ดนะครับผมก็เห็นนะครับง่ายนะครับเป็น หนึ่ง เอส เอฟ สี่ นะครับตัวนี้เป็น FrSky นะครับ vtx Insight ในตัวนะครับส่วนเรื่องสเปคเดี๋ยวเราจะมาคุยกันทีหลังครับและนี่นะครับก็คือลักษณะทางกายภาพคร่าวๆนะครับ ของเจ้าตัวนี้นะครับผมซึ่งดูแล้วนะครับมีความแข็งแรงและทนทานมากกว่าเดิมแน่นอนครับแล้วก็ใช้ใบเพียง สามสิบเอ็ดมิลลิเมตรนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้นะครับเราเน้นที่บินได้ทุกที่นะครับผมรวมถึงในบ้านนอกบ้านห้องนอน ห้องน้ำจะมุดตรงไหนเราสามารถทำได้นะครับและนี่ครับคือที่มาของเขานะครับสำหรับ
เจ้าตัว Meteor
เจ้าตัวดาวตกนั่นเองนะครับผม
เห็นไหมครับลักษณะทางกายภาพของเขานะครับบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้เล็กที่สุดเลยนะครับผมรวมไปถึงนะครับการใช้ใบนะครับใบก็มีขนาดเล็กด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นการออกแบบแบบใหม่ล่าสุดของ Beta FPV นะครับเพราะว่าเขามีประสบการณ์จากรุ่นก่อนๆมาแล้วนะครับผมคราวนี้จะมาดูที่สเปคกันนะครับว่าสเปคของเขานั้นจัดหนักจัดเต็มมาเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยครับ
เอาละครับหลังจากนี้นะครับเราจะมาดูสเปคคร่าวๆของเขานะครับว่าสเปคนะครับผมของ
เจ้าตัว Meteor
ให้อะไรมาบ้างนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นตัว brushless นะครับผมซึ่งไม่ใช่มอเตอร์ brush นะครับแต่เป็นมอเตอร์ brushless นะครับรองรับที่ หนึ่ง เอส นะครับผมความแรงของเขานะครับผมนะฮะที่จะใส่แบตเตอรี่ได้นะครับนี่ก็คือตัว Meteor หกสิบห้า นั่นเองครับน้ำหนักของเขานะครับสวยหรูมากเลยครับอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดแปดสี่ กรัมเพียงเท่านั้นนะครับอันนี้ไม่รวมแบตเตอรี่นะครับผมซึ่ง FC และ อี เอส ซี นะครับเป็น เอฟ สี่ หนึ่ง เอส นะครับผมเป็น เอ โอ ไอ นะครับก็คือ all in one นะครับ on board นั่นเองนะครับอยู่ตรงนี้นะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับสามารถนะครับรับได้ถึง ห้า แอมป์เลยครับผมแล้วก็สามารถ peak ได้อีกนิดหน่อยนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับเป็นตัว FrSky นะครับ on board นะครับเป็น เอส พี ไอ เลยทีเดียวนะครับส่วนเฟรมนะครับเป็นเฟรมของ Meteor หกสิบห้ามิลลิเมตรนะครับผม หนึ่ง เอส Brushless Frame นะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับใครที่อยากเอาจะไปใช้อะไรนะครับเรามีเฟรมเปล่าขายนะครับของที่ร้านนะครับก็สามารถซื้อเฟรมเปล่าไปใช้ได้นะครับแต่ตัวนี้เข้ามาอย่างตัวเต็มเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เฟรมนะครับค่อนข้างที่ออกแบบมาดีกว่าเดิมครับไม่แบนราบจนเกินไปจะสังเกตนะครับว่าจะครอบคลุมหมดแม้แต่ใบก็ไม่โผล่นะครับผมนี่แหละครับคือสิ่งที่ดีสำหรับเขาเลยทีเดียวนะครับมอเตอร์นะครับที่ให้มานะครับผมในนี้นะครับผมนี่นะครับผมมอเตอร์นะครับเป็น Beta FPV นะครับ ศูนย์แปดศูนย์สอง เอส อี นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย เค วี นะครับสำหรับมอเตอร์ตัวนี้ก็บอกเลยว่าจี๊ดจ๊าดพอสมควรเลยทีเดียวนะครับผมเพราะว่า หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับเป็นมอเตอร์ที่ประหยัดแบตเตอรี่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับเราไม่ต้อง peak ถึง สองหมื่นห้าพัน เค วี นะครับแค่นี้เราก็บินโอ้โหโอเคแล้วล่ะครับมาที่ prop กันหน่อยนะครับสำหรับเจ้าตัว Meteor หกสิบห้า นะครับผมตัวนี้นะครับเป็น prop นะครับจะใช้ Gemfan นะครับสามสิบเอ็ดมิลลิเมตรนะครับเป็นใบสามเบสนั่นเองครับส่วนชิปนะครับผมหรือรูกลางนะครับผมที่ใช้กับแกนนะครับจะอยู่ที่หนึ่งมิลลิเมตรนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราซื้อนะครับจะใช้ตัวอื่นก็สามารถใช้ได้นะครับแต่ให้เลือกชิปที่หนึ่งมิลลิเมตรนั่นเองนะครับผมมาที่กล้องนะครับผมตัวนี้นะครับใช้กล้องของ Beta FPV นะครับ สี่ศูนย์สอง นะครับผมซึ่งตัวนี้จะฮิตกันมากเลยครับเป็นของ Micro FPV นะครับผมซึ่งเป็น Micro Camera นั่นเองนะครับผมส่วน vtx นะครับผม integrate ด้านในนะครับผมเป็น ยี่สิบห้า มิลลิวัตต์นะครับผมเพราะว่าเราเน้นบินอยู่ในรอบข้างนะครับลำดับของการใกล้ตัวนะครับมุดนู่นมุดนี่นะครับอย่างเงี้ยครับถือว่า ยี่สิบห้า มิลลิแอมป์เนี่ยดีมากครับเพราะว่ามันไม่ร้อนนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องกินไฟมากนะครับเพราะว่าถึงมากกว่านั้นนะครับมันก็ยิ่งแบบว่าบันเทิงเริงใจเลยทีเดียวนะครับซึ่ง canopy นะครับก็ออกแบบมาให้สอดคล้องกับ camera ของ canopy นะครับซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Micro Camera นะครับสองศูนย์สองสองเวอร์ชันนะครับ มาที่ปลั๊กนะครับเขาภูมิใจนำเสนอมากนะครับกับปลั๊กตัวนี้ครับก็คือ บี ที สองจุดศูนย์ ครับสามร้อยนะครับผมมาถึงเจ้าแบตเตอรี่นะครับที่แถมให้มานะครับถึงสองก้อนด้วยกันครับก็คือเจ้าตัว บี ที สองจุดศูนย์ นะครับสามร้อยมิลลิแอมป์นั่นเองครับ หนึ่ง เอส แบตเตอรี่นะครับซึ่งหัวนะครับผมตรงนี้ที่ให้ไปนะครับจะเป็นหัวเฉพาะกับเขาครับซึ่งก็ไม่ต้องกลัวนะครับสำหรับใครที่จะซื้อครับเจ้า จี เอ็น บี นะครับหรือแบตเตอรี่นะครับที่เป็น พี เอช สองจุดศูนย์ ครับทางร้านนะครับก็จะแถมปลั๊กแบบนี้ไปให้นะครับซึ่งคุณนะครับก็สามารถที่จะไปเสียบตรงนี้นะครับเพื่อแปลงสายนะครับไม่ต้องตัดต่ออะไรนะครับแบบนี้นะครับผมแล้วทางนี้นะครับผมอีกฝั่งหนึ่งครับก็ไปเสียบปลั๊กนะครับผมของ จี เอ็น บี ได้เลยนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่เราแก้ไขไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับผมส่วนเจ้าเวลาของตัวนี้นะครับผมจากแบตเตอรี่นะครับสามร้อยมิลลิแอมป์นะครับอยู่ที่สามนาทีครึ่งถึงสี่นาทีเลยทีเดียวนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับนิ้วของเรานะครับผมว่านิ้วของเราจะเร่งแรงขนาดไหนนะครับอย่างผมปีดปานนะครับก็ประมาณสามนาทีเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับผมบินนานหน่อยก็ประมาณสี่นาทีนั่นเองนะครับผม
เห็นไหมครับว่าสเปคของเขานะครับบอกได้เลยว่าอัปเกรดจากของเดิมครับกับเจ้าตัว หกสิบห้า นะครับแล้วก็บอกได้เลยครับว่าเป็นโดรนค่อนข้างจะพรีเมียมนะครับผมตัวนี้นะครับถ้าใครมีไว้นะครับผมก็จะบินในบ้านนอกบ้านได้อย่างสบายเลยนะครับผมซึ่งเจ้าตัวนี้แหละครับมีความทนทานมากขึ้นนะครับสีก็เหมือนขนมเลยครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมบินง่ายมากนะครับเหมาะกับการฝึกใหม่เลยทีเดียวนะครับผมคราวนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าหลังจากที่เรารู้สเปคแล้วนะครับผมลักษณะของการบินนั้นจะเป็นยังไงบ้างผมก็จะไปหาคลิปนะครับผมจากเพื่อนๆหลากหลายคนที่บินไว้ไปชมกันครับว่าเขาจะเจ๋งยังไงไปชมกันเลยครับ
เอาละครับเราได้เห็นศักยภาพของเขาแล้วครับว่าการบินของเจ้า Meteor หกสิบห้า นั้นเป็นยังไงบ้าง ซึ่งตัวนี้ครับเป็นตัวที่เล็กสุดในค่ายเลยครับ เป็นน้องจิ๋วสายแรงเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็ใครที่นะครับผมอยากที่จะฝึกบินตัวนี้เหมาะมากครับผม เพราะว่าคุณสามารถบินได้ทั้งในบ้านนอกบ้านได้อย่างสบายเลยครับ เพราะว่าสู้ลมได้นะครับผม แล้วก็ใครที่ชอบโดรนสไตล์เล็กๆ tiny นะครับ ตัวเล็กในฝ่ามือแบบนี้นะครับผม บอกเลยครับว่าเจ้าตัวนี้นะครับเหมาะมากที่สุดนะครับกับคุณเลยทีเดียวนะครับผม และนี่นะครับผมก็คือการรีวิวของ FPVOnly นะครับผม ยังไงก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe กดรูปกระดิ่งและกดออกันด้วยครับ เพื่อเราจะได้มีกำลังใจนะครับผมในการทำคลิปต่อๆไปอีกครับสำหรับวันนี้นะผมต้องลากันไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับว่าเราจะมารีวิวโดรนตัวไหนกันต่อนะครับ สวัสดีครับ